สวัสดีครับสำหรับน้องๆที่ซื้อไฟล์ของพี่หนึ่ง First One ไปนะครับ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาจากอีเมลแล้วนะครับ ไฟล์มันจะมาอยู่ใน ดาวน์โหลดนะครับ ให้มาที่ My Computer นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ นะครับนี่ครับไฟล์จะอยู่ตรงนี้เนาะให้เราคลิกนะครับ แล้วก็ลากมันออกมาวางไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนเลย นะครับอ่าหลังจากที่เรามันวางที่เดสก์ท็อปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่านะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Property ครับ จะเห็นว่ามันจะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ให้เรามาคลิกตรง Unblock ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Apply นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ พอเราเปิดไฟล์มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันมีคำว่า enable content นะครับ ให้เราคลิกตรง enable content ก่อนนะครับ เพื่อให้มันรันโปรแกรมนะครับอ่ามันจะรันใช้ประมาณแป๊บเดียวครับ และให้มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ option อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ให้มาที่ Trust Center ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Trust Center Setting นะครับ แล้วก็ให้มาตรง Active X Setting นะครับ ให้มาเลือกเป็นอันที่สี่นะครับ ถ้าเกิดมี สาม อันให้เลือกอันที่ สาม นะ แต่ถ้ามี สี่ อันให้เลือกอันที่ สี่ นะครับ มันจะเขียนว่า enable all control นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ macro setting นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น enable วี บี เอ นะครับ อันที่ สี่ เหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามี สาม อันก็เลือกอันที่ สาม นะ ถ้ามี สี่ อันเลือกอันที่ สี่ นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคสองครั้งนะครับปึ๊บ แล้วก็กด save เรียบร้อยครับ แล้วก็กาทิ้งได้เลย แค่นี้ครับ การตั้งค่าตัวโปรแกรมก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยครับ ทีนี้นะครับสำหรับน้องที่ซื้อไฟล์ไปนะครับ ไฟล์นี้จะใช้ได้ต่อ หนึ่ง เครื่องเท่านั้นนะครับ การขอรหัสผ่านนะครับ ให้มาที่ Store Info นะครับ คลิกที่ Store Info มันจะมีตัวเลขอยู่ สาม ชุดตรงนี้นะครับ ให้ลอกตัวเลข สาม ชุดนี้นะครับ ส่งมาให้พี่หนึ่ง First One นะครับ พี่หนึ่ง First One จะตอบกลับไปเป็นรหัสเป็นตัวเลข หก หลักนะครับ ซึ่งพอเราได้ตัวเลข หก หลักจากพี่หนึ่ง First One แล้วนะครับ ให้เอามาใส่ที่ช่องสีเขียวตรงนี้ นะครับ หลังจากที่เราใส่ช่องสีเขียวตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ สมมุติว่านะครับเราไม่ได้ใส่เลขสีเขียวตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ password เนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถใช้งานในส่วนของหน้าขายได้นะครับ หน้าขายจะเป็นสีดำๆแบบนี้เนาะ ซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่รหัสนะครับ ให้นะครับมาที่ Store Info นะครับ แล้วก็เอาเลข สาม ตัวนี้นะครับ ส่งให้พี่หนึ่ง First One นะครับ เดี๋ยวพี่หนึ่ง First One จะทำการ gen รหัส แล้วก็ส่งกลับมาให้เรากรอกใส่ตรงนี้ ก็จะสามารถใช้งานได้เป็นปกติครับผม ขอบคุณครับ